ครับ วันนี้ช่างเอก็พามาซ่อม ตู้ทำน้ำแข็งนะครับ นี่ก็ ตอนนี้ timer เสียนะครับ timer เสียเลยไม่สั่ง magnetic ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับกำลัง test เครื่องนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ กำลัง test เครื่องอยู่ครับ ตอนนี้ว่าผลิตน้ำแข็งนี่ครับ ผลิตน้ำแข็งได้แล้วนะครับ เนี่ยหล่นมาเรื่อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ผลิตน้ำแข็งได้แล้วนะฮะ นี่ครับ ใช้เวลาผลิตน้ำแข็งอยู่ประมาณ23 นาทีนะครับ อันนี้ก็ ใช้ได้เรียบร้อยนะครับ ตู้นี้ ก็ถือว่าโอเคครับผ่านนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ กำลังฉีดใหม่นะครับตอนนี้ กำลังฉีดน้ำแข็งรอบใหม่นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องทำงานนะครับ นี่กำลังฉีดน้ำแข็งรอบที่2ครับ ก็ สนใจนะครับติดต่อได้นะครับถ้าใครจะให้ไปซ่อมเครื่องแช่นะครับตู้แช่ตู้ทำน้ำแข็ง ช่างเอนะครับตอนนี้อยู่ เปิดร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับใครที่อยู่ในกำแพงเพชรก็เรียกใช้บริการได้นะครับ ก็ซ่อมทำแอร์ครับ ทำหมดทุกอย่างนะครับตอนนี้ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับไดชาร์จไดสตาร์ทรถยนต์แอร์รถยนต์นะครับแล้วก็ เครื่องตู้แช่พวกเครื่องทำความเย็นนะครับหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเครื่องมือช่างก็ซ่อมได้หมดนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของช่าง A ในช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ